ผมนายเหรียญทองแสงสว่างอารมณ์
ค่ะ อันนี้เกษตรกรนั่น
เกษตรกรเลี้ยงหอยใน
ตา
ถุงผักเขียว
ค่ะ ได้ได้ผลดีบ่ค่ะ
ผลก็ตอบรับดีอยู่
ค่ะ ได้ได้กินบ่ค่ะ
ก็เก็บไปกินสองเที่ยแล้ว
อ๋อ
เพาะพันธุ์มันน้ำ มีลูกน้อยลูกหยังออกเต็มอยู่เดือน
ได้ อ๋อ ได้ขายบ่ค่ะ
ก็ขายอยู่
อ๋อ ได้ได้ขายบ่ค่ะ ได้ขายให้คนอื่นบ่
ขายยังไม่ได้ขายอยู่
อ๋อ แต่ว่าเราได้กินในครัวเรือนเนาะค่ะ
แหน่
อ๋อ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะจั่งซั้นอีกจักหน่อยคือสิได้ขายเนาะค่ะซั้น
ครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอามาปล่อยในกระชังนำ
ปล่อยได้หนี
อ๋อเลี้ยงสองแบบเลยแบบใดดีกว่ากันค่ะ
มันก็ ดีทั้งคู่นั่นแหละ
อ๋อ ดูแลง่ายบ่ค่ะพ่อ
ดูแลง่ายดีอยู่
ค่ะให้อาหาร
เปลี่ยนน้ำดี
อ๋อ มันอยู่ดีเนาะค่ะบ่มีตายเนาะค่ะ
ดีครับ
อันนี้เป็นการขยายพันธุ์จากอันถุงเนาะค่ะ
สองบอมีหอยมีหยัง ผสมผสานกันอยู่นี่ละ
อ๋อ แม่ตาค่ะ
จ้าแม่หนูนินตาลโขกจ้า เลี้ยงหอย ใน บ่อซีเมนต์
อ๋อ เลี้ยง ดูแลยากบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
อ๋อ การให้อาหารนี่ค่ะแม่
ให้แต่ยามยามมื้อแลง
อ๋อให้ทุกให้ทุกมื้อบ่อ๋อ
ยามมื้อแลงสองสามมื้อ
สามมื้อให้รอบหนึ่ง แล้วเราล้างบ่อล้างหยังเดะค่ะ
บ่ทันได้ล้างจักเที่ยอยู่แต่ปรับลง
อ๋อ น้ำบ่เสียเนาะค่ะ
บ
อ๋อ
่
ขยายพันธุ์ดีบ่ค่ะ อ๋อ ได้ได้กินยังค่ะนี่
บ่ทันได้กินดอกแต่เพิ่งเลี้ยง
<laughs> เพิ่งเอาขึ้นมาอั่นจากบ่อดินเนาะค่ะ
แม่น
อ๋อ
ดูแลบ่ได้บ่บ่ บ่ซีเมนต์
อ๋อ จั่งซี้จั่งซี้มันเก็บผลผลิตสะดวกเนาะค่ะ ค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะค่ะบ่มีตายบ่มีหยัง
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เหรียญทองแสงสว่างอารมณ์
เกษตร
อยู่บ้านหนองขวางหมู่สิบเจ็ดตำบลวัดสนามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ คืออาจารย์เพื่อนให้มา อบรมเลี้ยงหอยครับ หอยก็ ไปได้อยู่ พอได้ขายได้กิน มันก็ แพร่พันธุ์อยู่ดีอยู่ อาหารเฮาก็บ่ได้ต้องคิดอิหยังมากแต่อาจารย์เพิ่นแนะนำนะ ว่าอาหารปลาดุกกับห้ำมันกิน กับแพร่พันธุ์ก็พอได้กิน อยู่นำบ้านก็พอได้เพิ่นผู้นั้นสั่งแหน่ลางเที่ยก็มีให้ลางเที่ยก็มันบ่ทันใหญ่ ใหญ่เฮาก็พอได้เฮ็ดได้ ขายอยู่นั่นล่ะ
ถามอีก
อ่าถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะค่ะ
ครับ
การดูแลยากบ่ค่ะพ่อ
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก การดูแลบ่ยากดอกเฮาเฮ็ดจังซี่ บ่แนะนำเกษตรกร ที่ผู้เพิ่นอยากเลี้ยงก็เลี้ยงเอาเด้อครับเด้อ อาหารบ่เพียงดอกเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายคือน้อยคงบ่มีดอก
ค่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะเลี้ยงต่ออยู่เนาะค่ะ
ออกลูกออกลูกก็ไวติ
ผมสิขยายต่ออีกอยู่นี่ ครับ สิขยายต่ออีกอยู่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์มีโครงการมาโครงการนี้ก็ถือว่าดีค่ะ ชาวบ้านก็มีอาหารกินบ่ต้องไปหางมตามห้วยตามหนอง เพราะว่ามันเริ่มจะหายากสูญพันธุ์ละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้เลี้ยงหอยของอาจารย์ที่นำมาให้นำมาอบรมก็รู้สึกว่าชาวบ้าน มีอาหารได้อยู่ได้กินกันก็ดีหลาย ๆ ค่ะ
อาจารย์หาโครงการมาให้ดีๆแบบนี้ก็อันดีอยู่จ้ะนั่นชาวบ้านมันก็อยาก อันได้มีกิจกรรมร่วมกับอันทางหน่วยอันราชการ พอได้อัน มีอิหยังก็สิได้ขอ กับอาจารย์อีกแม่จ้ะมันก็ดีอยู่โครงการเลี้ยงหอยขมนี่ มันก็ออกลูกอันได้พอได้ขายได้อันนี้ ได้กินได้อันนี้ก็เป็นโครงการดีๆที่อาจารย์แนะนำมาให้ ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ